เนี่ยรู้ป่ะในปี สองพันสิบเก้า มีชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในห้องเช่าเพียงลำพัง โดยที่ทุกวันเนี่ยเขาก็จะออกไปทำงานในตอนกลางวัน และกลับมาบ้านในตอนเย็นในของทุกวันเป็นปกติ แต่มีบางอย่างเนี่ยที่มันเริ่มแปลกไป ตัวเขาได้เริ่มสังเกตว่าของในตู้เย็นเขาเนี่ยมักจะหายไปทีละนิดทีละน้อยในแต่ละวัน แรกๆตัวเขาเนี่ยก็อาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะหลงลืมหรือคิดมากไปเอง แต่เมื่อนานวันเข้าเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะตรวจเช็คอย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นกลับพบว่าอาหารของเขาเนี่ยมันหายไปจริงๆ เพื่อที่จะหาความจริงเนี่ยเขาจึงตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในห้องครัว โดยมันเนี่ยจะเชื่อมต่อเข้ากับมือถือของเขา ในเช้าวันหนึ่งเนี่ยขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ โทรศัพท์ของเขาก็ได้แจ้งเตือนบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหว เขาจึงรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อตรวจเช็คสิ่งนั้นทันที กลับได้พบกับความจริงที่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่โผล่ออกมาจากตู้เก็บของภายในห้องครัวของเขาที่ค่อยๆคืบคลานออกมา แล้วก็เปิดตู้เย็นหยิบของกินของเขา แล้วก็รีบกลับเข้าไปในตู้อย่างรวดเร็วราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจึงรีบโทรหาตำรวจทันที เพื่อให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ แล้วก็ได้พบกับความจริงที่ว่ามีผู้หญิงเนี่ยที่มีอายุราวๆห้าสิบปี ที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องครัวของเขามาตลอดเกือบหนึ่งปีเลยแน่โดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่ที่ห้องเช่าของเขาเพียงลำพังเท่านั้น เธอได้สารภาพกับตำรวจว่าเธอได้เอาเสื่อบางๆเนี่ยไปปูในตู้และแอบอยู่ในนั้นเนี่ยในทุกๆวัน ในตอนที่เจ้าของบ้านเนี่ยออกไปทำงานในช่วงเช้า เธอก็จะออกมาหาของกินในตู้เย็นทีละเล็กทีละน้อยเพื่อไม่ให้ผิดสังเกตจนถูกจับได้ แต่เธอเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ใช่โจรนะ แต่เป็นแค่คนเร่ร่อนที่แอบเข้าบ้านของคนแปลกหน้าที่ลืมล็อกประตูและเลือกเข้ามาซ่อนตัวโดยที่ไม่ทำอะไร เพราะเธอให้เหตุผลว่าข้างนอกเนี่ยมันหนาวข้างในอบอุ่นกว่าแถมยังปลอดภัยกว่าด้วย